เออเออ เออเออเออ เออเออ เออ
สวัสดีครับ GGenjoy ครับ
Check this out.
เฮ้ยวันนี้มีโอกาสดีๆ คือวันนี้จะมาแกล้งโค้ชนายเว้ย แต่ว่าผมจะทำคนเดียวไม่ได้ คือตอนนี้นี่นี่เดี๋ยวผมแอบให้ดู คือตอนนี้ คือทำทำเป็นฟิตตีปิงปองอยู่ไง เออ ผมเลยมีแผนที่จะชวนนายเล่นเกม แต่ว่ามันต้องมีผู้ร่วมขบวนการนะ นะ เกมง่ายๆ หลายคนอาจจะเคยเห็นคลิปจากเกมแบบฝรั่งคือช้อนสองคัน แล้วก็คาบอย่างเงี้ยตีหัวปึ้ง แต่ตอนถึงตาผมตีอ่ะ ผมจะไม่ได้คาบช้อนเว้ย ผมมีตัวช่วย เฮ้ย ตัวช่วย ตัวช่วย ตัวช่วยมาคุยกันก่อน คือ
แฟนร้องเพลง
ผมจะแกล้งให้เพียวเป็นกรรมการเพื่อที่แบบจะได้ไม่โกง แต่เพียวมันจะถือ ส้อมเอาไว้ เออ แล้วถือแบบผมจะแกล้งแบบฮึ ฮึแต่ถึงวิธีเพียวมันจะตีป๊อก
อ๋อเคยเห็นเคยเห็น
เออไอ้นายนายเอาไอ้นาย
ฟาดแม่งหัวแตกฟาดแม่งหัวแตก
อย่าฟาดแรงมากแต่มันสงสัย
อ๋อ
แล้วค่อยๆเพิ่มระดับเพิ่มระดับเลเวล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 
เพราะแบบนัดสุดท้ายนัดสุดท้าย
ดู เออนัก เออนักมวยไง นักมวยมันมันแข็งแรง มันแข็งแกร่ง
เดี๋ยวมันก็อ้างแข่งได้แขนได้ขา
เดี๋ยวเราจะมาดูเอ้ยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่านักมวยมันแข็งแกร่งจริงหรือเปล่า เออ นี่แหละ พร้อมยัง
ได้
พร้อมยัง เดี๋ยวให้เอ็มเอ็มไปไหนวะ
อ่ะ
อ่ะมานี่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 
เสพงานน้าอยู่ไง
มา
เสพงาน
มีเสาอากาศ
เออเอ้ย
เสพงานน้าอยู่
เออมามานี่มานี่มานี่นี่นี่เดี๋ยวขบวนการวันนี้เดี๋ยวพี่จะให้เอ็มถือกล้องถ่ายให้หน่อย
ว่า อ่าโอเคได้
เออได้ เพราะว่าเวลาไอ้นายมันเอาคืนจะได้เอาคืนสามคน
เอาคือถามไปเลย
เอาคืนสามคนเลย โอเคไปไปดูกัน
ไป
เฮ้ย นายทำไร พี่มีเกมมาให้เล่นเว้ย มันเป็นเกมฝึกความอดทน เออ เพื่อเกมนี้มันเพื่อนายโดยเฉพาะเพราะว่าที่รู้นะ คือทุกคนรู้ที่ขอถ่ายคลิปด้วยนะ ได้ได้ติดอะไรคือ ทุกคนรู้ว่านายคือนักมวยระดับแชมป์
เออ
เออ
แชมป์อะไรนะแชมป์ลุมพินีแชมป์ราชดำเนินนะ
การดำเนินคือกติกามีแบบนี้เว้ย
เออแชมป์ราชดำเนิน
คือคาบช้อนอย่างนี้
คาบช้อน
อ่าแล้วก็ผลัดกันตีหัว
เอ๊ะ อ๋ออ๋อ
เออเคยเคยเห็นว่าเห็นปะ
อ๋ออ๋อเคยเคยเห็นเคยเห็น
เออเออผลัดกันผลัดกันตีหัว แต่เดี๋ยวกลัวว่าแกจะหาว่าพี่โกงเดี๋ยวพี่ให้เพียวไปยืนกรรมการ
ได้ ได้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 
เพียวมานี่ แต่ เป็นกรรมการ
ได้
อ่ะพร้อมไหมมาฝ่ายยิงฉุบใครเริ่มก่อน
พร้อมพร้อม อ่า
พี่เลย
มีแล้วครับ
อ๋อ
ประมาณนี้ประมาณนี้
เอาก้มลงก้มลง
อ่า
เออเออเออ เออ
แรงแรงเหรอแรงเหรอ พี่เพิ่มแรงอย่าโกรธนะ
เออเออมาแรงอ่ะเออเออมาแรงอ่ะ
เฮ้ยก้มต่ำว่ะพี่ ก้มลงมาอีกดิ
เออ เออเออ กินมาแป๊บนึง มามามา
ก้มต่ำก้มต่ำ
ต่ำเลย
เออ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  เออ เออแรงแรงเออนี่แรงแรงอ่ะ
ปากพี่แข็งแรงเออ
เออ เออแข็งแรงเนาะเออแข็งแรงเนาะเออแข็งแรงเนาะเออแข็งแรง
ปากพี่ดี
อ่า เออเออโดนแล้ว
เอาหนักๆนี่นายเขาตีมึงตั้งแรง
เออเออกันไหนเนาะ
เอา
แรงแรง
มึงมึงกระโดดอย่างนี้เลย
ไม่มีโกรธกัน
อย่างนี้เลย
ไม่มีโกรธกันเออก้มต่ำๆแรงๆเลย
เออไม่โดนไม่โดนเอาใหม่เอาใหม่
โดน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 ก้มต่ำๆก้มต่ำ
เออ
คือความ คือแผนการทั้งหมดอะมาจากไอเพียว
ไอ้เพียวมึงระวังตัวไว้มึงระวังตัวไว้
ไม่ใช่ ไอตัวดีคือถือกล้อง
เนี่ยแม่งอุตส่าห์แม่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูหัวเราะดูหัวเราะ
เต็มที่โอ้
กูว่า
เต็มที่ได้นิดเดียวเองอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยดูคลิปผมค่อยดูจะแกล้งแม่งทุกคนนี่แหละ
กู ทำงานอยู่
ถ้าชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยฝากโค้ชนายด้วยเดี๋ยวนี้พายแล้วก็คนถือกล้องด้วย AFATMAN นะไปติดตามกันได้เลยนะขอบคุณมากครับผม
เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวผมว่าคืนแน่นอนเลย